เผยคำทำนายหมอดูสุดแม่นนะครับว่าพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 7 นะครับท่านจะได้ขึ้นครองราชย์ย้อนกลับไปนะครับเรื่องพระปกเกล้านี้เป็นเรื่องหนึ่งที่รวมอยู่ในหนังสือนะครับเรื่องบุกบรมพิมานโดยแหลมสนจัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์สหกิจไม่ปรากฏปีที่พิมพ์หากสันนิษฐานได้ว่าราวๆปี 2492 ถึงปี 2493 แหลมสนนะครับเป็นนามปากกาของผู้ใดนั้นไม่อาจระบุได้อย่างไรก็ตามนะครับในบางเรื่องนั้นก็คือหลวงสุพัชราไสยนะครับสุภาพบุรุษหนุ่มนะครับผู้หนึ่งร่างเล็กแบบบางหนวดแหยมประทับเหนือริมฝีปากประปรายหลังจากเบรกรถฟอร์ดนะครับรุ่นปี 1910 นะครับเมื่อเกือบ 40 ปีมาแล้วเทียบสนิทตรงสี่แยกวัดตึกก็เร่งดำเนินดุ่มเข้าไปในสำนักโหรนะครับมีชื่อว่าสำนักโหรจีนทองหยินนะครับ จีนทองหยินผู้นี้นะครับใช่แต่ว่าจะเป็นที่ขึ้นในการตรวจทำนายภูมิชะตาของผู้มีบรรดาศักดิ์อัครฐานชนชั้นกลางในครั้งกันนั้นแล้วแม้แต่เจ้านายเชื้อพระวงศ์จากเวียงวังต่างๆก็พากันยกย่องนิยมนับถือโหรจีนผู้นี้อยู่และดังนั้นจึงไม่เป็นการแปลกประหลาดอะไรนะครับที่โหรทองหยินจะได้รับการต้อนรับนะครับจากอาคันตุกะสุภาพบุรุษผู้ซึ่งโหรทองหยินไม่เคยประสบพบพานหน้าค่าตามาแต่ก่อนแต่ก็เขม่นหมายว่าต้องอยู่ในตระกูลสูงอย่างแน่ชัดสุภาพบุรุษซึ่งเป็นอาคันตุกะของโหรจีนผู้ลือชื่อก็เร่งให้ทำนายทายทักตามแบบวิธีการของโหรจีนผู้นี้ซึ่งแทนที่จะลงเลขคูณหารตรวจปรุมชะตาบนกระดานของโหรเหมือนโหรทั้งหลายทั่วไปแต่กลับเพียงแต่สอบถามวันเดือนปีเกิดซึ่งอาคันตุกะสุภาพบุรุษนั้นก็ตอบแบบเรียบๆว่า วันพุธแรม15ค่ำเดือน11ปีมะเสงโหรทองหยินเพ่งอยู่เฉพาะดวงหน้าเขาอยู่ขณะหนึ่งพลางบอกให้ลุกขึ้นเดินกลับไปกลับมา โหรเอกมองดูท่าทางกิริยาวิธีการเดินของเขาอย่างสนใจและในทันทีที่สุภาพบุรุษเจ้าของดวงชะตาทรุดตัวลงนั่งตามเดิมนั้นฉับพลันนั้นโหรเองก็เบิกตาโพลงตะลึงและก็งงงวยเขาลอดสายตาเพ่งออกมานอกแว่นจรดจ้องอยู่กับดวงหน้าของอาคันตุกะแปลกหน้าผู้ซึ่งไม่เคยเห็นมาเลยนับตั้งแต่มาเหยียบเมืองไทยเหมือนกับจะไม่เชื่อตัวเองว่าสุภาพบุรุษที่นั่งอยู่เฉพาะตรงหน้าตนนั้นจะมีดวงชะตากำเนิดสูงละลิ่วอย่างกับเทพเจ้าที่จุติลงมาเพื่อปกครองแผ่นดินไทยเพื่อเป็นเจ้าชีวิตของคนไทยทั้งชาตินี้พลางละล่ำละลักนะครับแล้วก็บอกว่าวาสนาหรือสูงมากหรือจะได้เป็นกษัตริย์น้ำเสียงเขาแทบขาดเป็นห่วงๆและก็เน้นคำว่ากษัตริย์พร้อมกับสำทับซ้ำหรือจะได้เป็นพระเจ้าแผ่นดินปกครองเมืองนี้ ทันทีนั้นก็ทรุดตัวลงเบื้องล่างยกมือขึ้นประนมสาธุการสุภาพบุรุษผู้นั้นด้วยศรัทธาแก่กล้าในบารมี ชายสุภาพบุรุษอาคันตุกะเพ่งดูใบหน้าสวนสายสายตานะครับของทองหยินออกไปพลางก็หัวเราะอยู่ในลำคอเป็นการหัวเราะที่แสดงความขบขันคล้ายๆกับจะตั้งคำถามตัวเองว่านี่น่ะหรือทองหยินโหรเอกที่คนเลื่องลือกันทั้งเมืองนี่น่ะหรือที่ใครๆโจษจันกันว่าทำนายทายทักดวงชะตาแม่นยำนักแล้วก็หัวเราะให้กับอาการอันงกงันสั่นเทาของทองหยินอีกครั้งแล้วก็ชำระค่าตอบแทนเมื่ออำลาจากทองหยินกลับออกไปสตาร์ทฟอร์ดสมัยโบราณคร่ำครึแต่ทันสมัยที่สุดในสมัยนั้นแล้วก็พลืดออกไปสุภาพบุรุษในฟอร์ดคันนั้นไม่ได้เลี้ยวกลับมาที่สำนักโหรเอกทองหยินอีกจึงไม่มีโอกาสทราบว่าทองหยินได้พาร่างอันสั่นเทาของเขาออกมาขเยอะขย่งแง้มประตูห้องแถวเก่าๆตรงสี่แยกมองตามรถฟอร์ดนั้นจนกระทั่งลับสายตาไปในท่ามกลางความมืดมนร้อยแปดวุ่นวายสับสนอลหม่านของทองหยินว่าอาคันตุกะผู้มาเยี่ยมเยียนนี้แล้วก็มีดวงชะตากำเนิดรุ่งโรจน์ยิ่งกว่าคนที่เคยมาดูตลอดชีวิตของความเป็นโหรนี่คือใคร ระยะเวลาที่ว่างจากเหตุการณ์ที่สี่แยกวัดตึกเมื่อครู่นี้หายไปห่างกันไม่กี่นาทีนักรถฟอร์ดคันนั้นก็เลี้ยวเข้าไปจอดที่ชายสนามเทนนิสณวังบ้านดอกไม้ของเสด็จในกรมพระกำแพงซึ่งกำลังสวิงกันด้วยลูกจักราชอย่างโชกโชนเหน็ดเหนื่อยแต่ทว่าเต็มไปด้วยรสชาติของความสนุกสนานปนเปกันไปในระหว่างเชื้อพระวงศ์ในครอบครัวและก็ขุนนางชั้นผู้ใหญ่ในกรมรถไฟที่เสด็จในกรมทรงเป็นผู้บัญชาการเสียงแจ๋วๆของสุภาพสตรีร่างท้วมแจ่มใสและก็ร่าเริงดังขึ้นทางฟากสนามโน้นพร้อมกับผุดลุกผุดขึ้น ทูลหม่อมเล็กเสด็จแล้วในขณะที่สุภาพบุรุษเจ้าของรถฟอร์ดก้าวดำเนินลงมายังชุมนุมของ family แห่งตระกูลฉัตรชัยองค์อาจสง่างามผ่าเผยแม้จะมีสิริร่างที่อ่อนแอและก็แบบบางแต่ด้วยท่าทางของนายร้อยโทแห่งกรมทหารปืนใหญ่รักษาพระองค์ของพระเจ้ากรุงอังกฤษนะครับในอดีตแต่ปัจจุบันที่อยู่ในเหตุการณ์นั้นก็คือ นายพันโทกรมขุนสุโขทัยธรรมราชาผู้บังคับการโรงเรียนนายร้อยทหารบกชั้นประถมพระอนุชาธิราชแห่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและก็สุภาพสตรีร่างท้วมสุรเสียงใสนั้นก็คือหม่อมเจ้าหญิงรำไพพรรณีพระธิดาในกรมพระสวัสดิวัฒน์วิสิทธิ์ซึ่งโดยฐานันดรแห่งราชตระกูลก็คือระหว่างเจ้าพี่เจ้าน้องและก็เป็นที่รู้กันได้ว่าทรงมีสายสัมพันธ์เสน่หากันอย่างรัดรึงคำทำนายของโหรทองหยินยังก้องอยู่ในพระกรรณของนายพันโทเจ้าชายหนุ่ม เมื่อได้ทรงเล่าคำทำนายนั้นในการประชุมแฟมิลี่ของฉัตรชัยก็ได้มีเสียงสำรวจนะครับด้วยความขบขันเพราะในขณะนั้นย่อมเป็นสิ่งที่เป็นไปไม่ได้เลยเพราะโดยลำดับการสืบสันตติวงศ์สืบจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 จะต้องผ่านทูลกระหม่อมจักรพงษ์และก็ทูลกระหม่อมอัสดางอีกถึง2พระองค์ในแฟมิลี่ของฉัตรชัยและนายพันโทเจ้าชายหนุ่มจึงทรงถือเป็นเรื่องไร้สาระทั้งเพ เจ้าชายมีพระดำรัสสั้นเมื่อเสียงสำรวจนะครับในกลุ่มนั้นเงียบลงว่าทองหยินเจ้าเจ๊กบ้า